การที่คุณเจอผมในวันนี้ อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็ได้นะครับ วันนี้พี่มีสารอะไรบางอย่างนะครับจากไพ่ที่อยู่ในมือพี่วันนี้ จะมาบอกกับคุณ นะครับอยากรู้ใช่ไหมว่าเรื่องที่พี่จะมาบอกเนี่ยมันคืออะไรถ้าอยากรู้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดใจกดแชร์นะครับแล้วก็พิมพ์รับคำทำนายนะครับถ้าคำทำนายของผม ตรงใจกับคุณนะครับนะมา พี่หยิบกันสดๆเลยนะฮะนะไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมไพ่อะไรไว้ทั้งนั้นนะครับนะ แต่ถ้าหยุดฟังกันจนจบนะครับนี่คือดวงของคุณนะครับแต่ถ้าคิดว่าวันนี้ไพ่ในวันนี้เป็นเรื่องไร้สาระเลื่อนผ่านไปได้เลยครับนะไม่มีประโยชน์อะไรที่คุณจะต้องฟังจนจบครับ มา พร้อมแล้วนะครับนะไพ่บอกช่วยพี่ทีนะครับนะว่า ต้องการฝากบอกอะไรกับคนที่หยุดฟังคลิปนี้จนจบครับนะ นะหยิบพี่หยิบสดๆนะบอกพี่หน่อยครับ ฟึบ เขาบอกว่าเหนี่ยวรั้ง คุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดใจ พูดไม่ได้ นะครับ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือเปล่าครับนะ หรือต้องการพยายามรั้งอะไรไว้สักอย่างหนึ่งหรือเปล่า อ่ะ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ที่สูญเสียไปแล้วอยากได้กลับมานะเขาบอกว่าคุณจะสามารถทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ นะสำหรับคนที่เพิ่งเสียเงินไปอยากได้เงินคืนนะครับหรือว่าทำธุรกิจอะไรนะครับนะอยากให้มันเป็น เหมือนวันก่อนๆวันวันวานที่มันทำสำเร็จ ต้องบอกเลยนะคนที่ผ่านเป็นคลิปนี้ครับตำแหน่งในปัจจุบันน่าสนใจมาก เป็นไพ่สิงโตถือ แขวนแขวนมงกุฎเลยเนาะนี่นะอำนาจมันหมายความว่าสิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่เนี่ย มันกำลังใกล้แล้ว สำเร็จแน่ๆครับบอกได้เลยนะครับนะนี่ครับ ใบสุดท้ายนะครับนะดูดูแนวโน้มนะ สิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยไพ่ใบสุดท้ายคือพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์กวนอิมครับมีเทวดามีพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับกำลังประทานพรให้กับคุณ เมื่อพระแม่กวนอิมปรากฏในในในไพ่ชุดนี้หมายความว่าท่านเป็นผู้บันดาลให้กับคนที่กำลังมีความทุกข์พ้นจากทุกข์ซึ่งมันหมายความว่า ไม่ว่าน้องจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือต้องการให้เรื่องราวในชีวิตของน้อง เป็นยังไงก็ตาม แน่นอนครับดวงปัจจุบันของน้องกำลังจะไปได้สวยไปได้ดีครับด้วยพื้นดวงของตัวเองนะครับแถมนะครับมีพลังของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยทำให้เรื่องราวของน้อง นะฮะที่น้องคิดอยู่ตอนนี้มันสำเร็จนะครับนะ ใครหยุดฟังกันจนจบแล้วนะพิมพ์รับคำทำนายพี่หน่อยครับ พิมพ์รับคำทำนายพี่หน่อยครับแล้วคำทำนายในวันนี้ขอให้มันเป็นพลังงานที่มันเกิดขึ้นจริงกับคุณนะครับขอให้คุณสมหวังในเรื่องของความรักการเงินการงาน คู่ครองคนรักหรือสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ตอนนี้นะครับ